ดิษยวัฒน์วงคำจันทร์หรือเอ็ดดี้ในวัย สี่สิบ กว่าปี เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีมาแต่กำเนิด ไปสอบนายเรืออากาศได้ แต่เปลี่ยนไปเรียนนักบินพาณิชย์มาหลายปี และย้ายไปอยู่กรุงเทพมหานคร เข้าทำงานเป็นนักบินสายการบินเอกชนแห่งหนึ่ง ต่อมาได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทางสายการบินขาดสภาพคล่อง ทำให้ต้องปิดตัวลง เมื่อไม่ได้ทำงานก็ไม่มีรายได้ เอ็ดดี้ต้องกลายเป็นคนว่างงาน ขณะเดียวกันต้องเป็นเสาหลักของครอบครัว แบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่หนักอึ้ง เมื่อรายได้ สองแสน บาทต่อเดือนกลับกลายเป็นศูนย์ หลังตกงาน เอ็ดดี้ว่างงานอยู่บ้านมาหนึ่งปีเต็ม โดยมีภรรยาและลูกทั้งสามคนคอยเป็นกำลังใจ ทำให้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง เมื่อมีน้องนักบินคนหนึ่งที่ขับแกร็บอยู่ แล้วมาชักชวนให้ไปทำงาน คิดไปคิดมา แต่ไม่รู้จะทำอะไร เพราะไม่มีความรู้อื่น นอกจากการบิน จึงตัดสินใจมาลองขับแกร็บส่งอาหาร เอ็ดดี้ยังกล่าวอีกว่า ที่ผ่านมาเคยคิดเสมอ ว่าอาชีพนักบิน เป็นอาชีพที่มั่นคง แต่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอน เมื่อถึงจุดเปลี่ยน ต้องยอมรับความจริง และเผชิญหน้า ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตไม่อยู่ในความประมาท ทุกวันนี้ เอ็ดดี้มีความสุขที่ได้ตื่นมา และออกมาวิ่งรถจักรยานยนต์ส่งอาหาร เพราะอย่างน้อยก็ทำให้มีรายได้ และต้องต่อสู้ไปเพื่อครอบครัว โชคดีที่ตนเองมีภรรยาและลูกๆคอยเคียงข้างให้กำลังใจ หากเราไม่รีบลุก ชีวิตก็คงไปต่อไม่ได้ค่ะ
เหตุผลที่ผมมาขับแกร็บก็เกิดจากผมว่างงานมาประมาณสักหนึ่งปีนะฮะ ก็ค้นหาตัวเองว่าทำอาชีพอะไรได้ดีได้บ้างนะฮะ แต่สุดท้ายก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ ก็พอดีเห็นเห็นน้องคนหนึ่งนะฮะ เป็นนักบินเหมือนกัน เขาก็ขี่แกร็บขับแกร็บเหมือนกันนะฮะ ก็เลยแนะนำผม ผมก็เลยก็เลยลองดูนะฮะ ด้วยสภาพท้องถนนของประเทศไทย ด้วยสภาพอากาศนะครับ การจราจรนะฮะ แล้วก็อันตรายเหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนขับเครื่องบินนะฮะ มีกฎระเบียบที่แน่นอนชัดเจนนะฮะ แต่ประเทศไทยเนี่ยก็ก็ก็เห็นกันอยู่นะครับว่าทุกมีมุมมีซอกตรงไหนก็ก็ไปกันนะครับ ก็หวังว่าวันหนึ่งฮะสถานการณ์มันจะดีขึ้น แล้วก็หวังว่าจะได้กลับได้กลับไปบินเหมือนเดิมนะครับ ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆร่วมอาชีพนะฮะ ก็อาชีพนี้เป็นอาชีพที่ดีเหมือนกันนะครับ คนเราจะทำอาชีพอะไรอยู่ที่อยู่ที่ตัวเรานะ อยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่จิตสำนึกอยู่ที่อยู่ที่ความรับผิดชอบนะฮะว่าเราให้ความสำคัญกับอาชีพนั้นอย่างไรนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นใครเป็นอะไรมาก่อนนะครับ เราก็ต้องเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับ แล้วมันก็จะเกิดคุณค่าให้กับตัวเราเอง มันก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ ต้องต้องต้องสู้ต่อไป เพราะฉะนั้นก็ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ หวังว่าสถานการณ์จะกลับมาดีขึ้น และทุกท่านก็จะได้กลับไปทำอาชีพของตัวเองนะฮะ ขอบคุณครับ